เมื่อผมพาเพื่อนไปเกรียนสตรีมเมอร์ ท้า1แต่ไป3
ขออนุญาต1-1กับคนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ เฮ้ย เฮ้ย เอา น้อง เฮ้ย มึงเคลียร์เลย ไอ้วินเทอร์ เอา พี่อะไรของน้องเนี่ย คอนเทนต์อะไรเนี่ย
อยู่กับกูเนี่ย
Primera sangre.
แม่งเอ้ยคอม3 what the fuck ให้กูตัวละเม็ดเลยไหมเนี่ย โอ้ ว่าแล้วมันให้กูตัวละเม็ด
สู้สู้พี่ไหว
โอ้ ไหวอะไรน้องไหวก่อนหรือเปล่าดูมันทำว่ะ ตอนแรกก็1คนอยู่หลังๆเอ้าไอ้เชี่ยมาจากไหนวะหลุดมาจากไหนวะ กูสะดุ้งเลย คือทำคลิปเกมสตรีมเมอร์ว่างั้นเถอะ 3-1 กับสตรีมเมอร์โอ้โห คิดว่าพี่กลัวเหรอน้องชาย พี่เอาจริงละมา
ใช่เหรอ
Primera sangre.
มาพี่เอาจริงละ แม่งโคตรแหลก โอ้โห มันให้รอบละเม็ด ไอ้เชี่ยนี่เขาโหดอะไรเขาเนี่ย มันวิ่งมาให้ผมรอบละเม็ดอ่ะขอกำลังใจหน่อยเว้ย มันวิ่งมาปาดให้เม็ดเดียวเลยอ่ะ
Primera sangre.
โอ้โห แดงไม่ตายเว้ยแล้วตัวอื่นก็ยิงกูทีนี้ไอ้พะโลยิงกูทีนี้ วินเทอร์พะโลโอ้โหวูฟี่โอ้โห คือกะกลัวเอากูตายอ่ะ ม้วนม้วนม้วนหลบ โอ้ แล้วมันดูดสับอ่ะใครจะไหวอ่ะ
สู้สู้พี่ผมเชื่อว่าพี่ชายไหว
สู้ๆเว้ยโอ้ยฟี่มึงทำอย่างนี้เพื่ออะไรวะมึง คือโดนดราม่านะเอาไปลงอ่ะคือมันไม่มีหรอกคนแบบกดไปปุ๊บ 3-1 กับสตรีมเมอร์
สู้สู้สู้
ถ้าเป็นสตรีมเมอร์คนอื่นเขากดออกแล้วนะ
ไม่กลัว
หมดไอ้เหี้ย 3-1 อ่ะ หมด ไหวหรือเปล่าน้องอันนี้3คนจริงหรือเปล่า3คอมจริงหรือเปล่าน้อง
ไหวชิว
โอ้ โหกูลากไปไหนของกูอ่ะ มันสับกูอ่ะกูล้นอ่ะ
จนกูไม่ได้ สวย
โอ้โห ไอ้บไหวดอก อันนี้มันทำคลิปเกียนอะไรมันอ่ะ อันนี้คือคลิปไข่คือมึงจะเอาลง3ช่องเลยหรือไง
ไหนใครบ้างพูดสิ
ลูฟี่พันโล ลูฟี่พันโล ไอ้นี่ไอ้ วินเทอร์
วิ่งมานี่ ทุกคนนี้วิ่งมานี่ชิมไปไหนนะ วิ่งมานี่วิ่งมานี่
เอ้า อะไรวะ
เออนี่เราดู
Primera sangre.
ไม่ทันอะไรเหี้ย
โอ้โห ชิวโคตรชิว สกอร์ทอนเลยไอ้มาครับห้องใหญ่ครับใครจะไหวครับอย่างงี้3คนมาอย่างงี้ โดเนท 11 เท่าไหร่แต่ 11 ปุ๊บกดเข้ามามี3